สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Oppo นะคะ เครื่องนี้เป็น oppo A78 5G นะคะ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยมันบวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลย ตามปกติเนี่ยแบตเตอรี่จะต้องเรียบๆนะคะ แต่เนี่ยมันโป่งมากๆนะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมเนี่ยมันก็จะทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ เนี่ยฝาหลังตัวเนี้ยนะคะอ้าออกมาเลยนะคะ พอแบตเตอรี่บวมมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่นแบตหมดเร็วหรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ อันนี้ได้ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ตัวใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ตัวเก่านะคะ หลังจากเปลี่ยนไปเนี่ยจะสังเกตได้ว่า แบตเตอรี่มันจะไม่บวมนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในเนี่ยมันยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ ส่วนอันนี้เซลล์มันเสื่อมสภาพก็จะบวมๆมีรอยขรุขระแบบนี้นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะสามารถติดฝาหลังได้ใส่ฝาหลังได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ชาร์จไฟนะคะ นี่นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ ชาร์จไฟเข้านะคะ ชาร์จเข้า 1.0 นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ oppo A78 5G นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ